ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้สำนีกับพอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ไม้ภิรมย์พรด้วยนะครับ สงสัยจะคันก้นอยู่ต่างประเทศแน่เลยว่าเอ๊ะใครปรบมือให้หนักขนาดนี้จริงๆแล้วพี่ไม้ภิรมย์พรเนี่ยไม่เคยทำ คลิปในลักษณะแบบนี้อวยพรให้ใครนะครับนี่เป็นงานแรกที่ พี่ไม้ภิรมย์พรแอบกระซิบมาเพื่อพี่ชายของเขาก็คือพี่สนธยาฟ้าจินดาในคราวที่ พี่ไม้แต่งลูกสาวพี่สนธยาก็เดินทางไปร่วมงานด้วยนะครับนี่คือน้ำใจที่ได้รับตอบโบราณเขาบอกว่าอยากให้กระจกยิ้มให้เรา เราเองต้องยิ้มให้กระจกก่อนอยากให้คนอื่นมาช่วยเราเราเองต้อง ไปช่วยคนอื่นก่อนเช่นเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหลังจากพิธีการนี้มีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยเหมือนกับท่านมาร่วมงานแต่งงานแล้วชมศิลปินล้วนๆไม่ได้ไปเสียค่าบัตรซื้อบัตรเลยนะครับอีกหนึ่งศิลปินที่พร้อมจะให้ความบันเทิงด้านหน้าเวทีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องน้ำเพชรตีสิบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนด้วยละกันนะคะ น้องน้ำเพชรตีสิบรายงานตัวสวัสดีค่ะ อ่าก็ พบกับน้องน้ำเพชรละกันนะคะ ช่วงนี้ อ่าเจอน้องน้ำเพชรก็ต้องเจอพ่อคมด้วยละกันนะคะ ก็สวัสดีค่ะ พบกับเพลงแรกเลยละกัน ก็เพลงอย่าลืมกวานพะเยานั่นเองค่ะ ไป ทำงานยังไงอาย เป็นตำรวจรับใช้ ชาวบ้าน บริการให้ราษฎร หน้าที่มากมายน้องได้แต่วอนอย่าช้อนใจสาว ย้ายกลับมาเมื่อไร ช่วยส่งข่าวข่าวจะเฝ้ารอ รักพี่ เอ๋ย วันสงกรานต์กลับบ้านนะพี่ มีของดีที่รอพี่ อยู่ เตรียมน้ำปู ให้อย่างเคย น้ำอ่องใจ อัวเปิดครัวได้เลยชื่นเชยสุขสันต์ ให้พี่ขอนายลาสักห้าวันกลับบ้าน เมืองกวานพะเยา น้องน้ำเพชรที่สิบโลน้องน้ำเพชรบ้านไทยก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกคน แล้วก็นานาป้าๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ วันสงกรานต์กลับบ้านนะพี่ มีของดีที่รอพี่ อยู่ เตรียมน้ำปู ให้อย่างเคย น้ำอ่องใจ อัวเปิดครัวได้เลยชื่นเชยสุขสันต์ ให้พี่ขอนายลาสักห้าวันกลับบ้าน เมืองวาน พะเยา ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือที่ดังสนั่นด้วยแล้วกันนะคะ โอ้โห น่ารักมากเลย ขอบพระคุณค่ะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อกับน้องน้ำเพชรเลยนะคะ กับเพลงห่วงพี่ละกันค่ะ ในวันที่พี่จากลาพี่จากเสียงอีกามันร้อง ใจฟังเหมือนเป็นลางบอกน้องว่าจะต้องเสียเพราะพี่ห่วง เมื่อได้ฟังอีกาพี่จากน้องน้ำตาไหลร่วง พี่ไปน้องก็ไม่ทำพวงไปเมืองหลวงแสนเป็นห่วงพี่จาก กลัวจะเพลินเมืองกรุงลืมทุ่งนาเช่นการร้องสั่ง ว่างจากงานวันใด นะพี่จ๋าจดหมายมาหา พี่อย่าทำแช่เชื่อเดือนละครั้งเขียนมาบ้างจดหมาย เคยไปเที่ยวด้วยกัน สุขสันต์เมื่อมีงานไกลไกล ถ้อยคำที่จงจำมันไว้อย่าใจร้ายควงแฟนใหม่ มาเลย กลัวจะเพลินเมืองกรุง ลืมทุ่งนาเช่นอีการ้องสั่ง ว่างจากงานวันใด นะพี่จ๋า จดหมายมาหา พี่อย่าทำแช่เชื่อนเดือนละครั้งเขียนมาบ้างจดหมาย เคยไปเที่ยวด้วยกัน สุขสันต์เมื่อมีงานไกลไกล ถ้อยคำที่จำจ มันไว้ เดี๋ยวใจร้ายห่วงแฟนใหม่ มาเยอะ
เชิญจากน้องน้ำเพชรนะครับ ก็ยังมีน้องกาญจนามาสิริแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับออสโฟเอสนะครับ อย่าเพิ่งกลับกันนะครับ
อ่าก็ส่งผลงานเพลงช้าๆไปแล้วก็ขอน้องน้ำเพชรขออีกสักหนึ่งผลงานเพลงเป็นเพลงเร็วละกันนะคะกับเพลงโอ้โหบางกอกจ้า เชะเฮะฮะ โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถนาเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา เอ๊ะ ตาคมแกบอกถ้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เยี่ยมอากะปิดักกันมากอกเขาจะตำหนิว่าเราสิหน้าไก่นะ โอ๊ย ตาคมก็หกฉันเดินเหงื่อตกก็มองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนมากอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำตา โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ก็นาแลนกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ช่างไม่อายใจกล้า คนบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นมากันฟ้า โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบางนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ก็นาแลนกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา
อย่าเพิ่งกลับกันนะครับ จบจากชุดนี้แล้วฮอตโฟเอส มีการแก้บนของฮอตโฟเอสเจ้าพ่อรำวงนะครับ เดี๋ยวสักครู่พบกับฮอตโฟเอสกาญจนามาสิริกันนะครับ อยู่กันก่อนครับ ท่านนายอำเภออยู่เลย ท่านกำนันสมเกียรติสจบุญกล้าอยู่นายกอเนกยังอยู่คร ต้อนรับให้ทั่วถึงกราบรำกันอย่างสูงนะครับ
บางกอกนี่ก็จริงผู้หญิงจับมือผู้หญิงนั้นผู้หญิงจับมือกับผู้ชายก็ทำไม่ได้ใจ กล้า คนบางกอกนี่ก็จริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั้นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าเป็นมาเป็นสาว นี่หรือบางกอกที่กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า ก็ราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินจนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไป ก็เดินมา
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ก็ยังไงก็น้องน้ำเพชรก็ขอขอบคุณสำหรับเงินรางวัลที่มอบให้น้องน้ำเพชรด้วยนะคะ เงินรางวัลนี้น้องน้ำเพชรก็ขอสัญญาว่าน้องน้ำเพชรจะใช้ให้หมดภายในคืนนี้เลยค่ะ
ทำไมไม่เร็วงั้นลูก
เฮ้ยหนูก็ต้องแบบเข้าเซเว่นปุ๊บร้อยนึงต้องสองร้อยหมดแล้ว
โอ้โห นึกว่าให้พ่อ
ไม่ อันหนูจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเอาไปรักษาแม่
อ๋อ
ใช่ค่ะตอนนี้แม่เป็นกระสือตอนนี้แม่เป็นกระสือ ไม่เตรียมก็เลยไม่เตรียมก็เลย
ได้
ไม่ได้บอกก็ยังไง